บ่ บ่แล้ว
พี่น้องจับตานำบ่ทัน
หัดย่างบ่หลาย
ลูกเสาะอิหยังอันนี้ อ้าโธ่โอ้คือน้อยแท้แม่
อย่างว่ามันมาลวกแล้วค่ะบ่หลายยังว่า
อืม
จักสิว่าแนวเลิกกันเลยบาดนี้ มันหลดมีเลอซ้ำ
สวัสดีพี่น้อง
ไปดิพี่น้องไปดิพี่น้อง
เอ้า ฮอดบ่พอกินบาดนี้เว้นเลย หลายพอบ่มักถั่วนี่ใส่โลด
บ่แล้วบ่ได้หลายใส่จนหมดบ่ได้มีหยัง
กูจุกกระเพาะกูบ่ลอยขึ้นกระเพาะขึ้นแล้วเบิ่งคักแล้วนี่ ผักแพรวมะเขือ
ป้าเธอผูกในผูก
ขาดแต่มะแข้ง
เครื่องเหมาะ
ข้าพตาไม่ทัน
หาตายไปทางไปปงเมียนในหันแล้วก็ ในกระตาเครื่องแม่หันมันปนเปกันอยู่หันกูก็เลยเอามา
แม่ตบแม่
ต้มยัง โอ้ต้มแมงคามตัวเดียว แมงขี้หมูบอกแมงคามเออตัวคนเด็ก กินมาพอ
กินแมงขี้หมูให้มาแมงข้ามซะเด้อสิ คิวเองเองเด้อสิบอกให้ เออนี่
กินอัน เคยตัวเรากินจีให้เราเราดีไอ
อืม
เอ้ามันบ่ได้มีได้เด้ออัญญาหลวงเด้อมันบ่ได้สูบมีได้อันเดียวนี่นะ
แมงขี้หมูฮะ
โอ้
เออ
บ้านเฮาบ่มีหมูฮะคือแต่แต่บินจักมาตายอยู่ทางใด
เฮ้ยบ้านข่อยบ่ได้มีเด้อข่อยเลี้ยงหมูข่อยบ่ได้มีใด
บินเข้ามาในเฮือนนะ
เบิ่งช่วยหมอยาก่อน
บ้านละมือได้แล้วเข้ามาแล้ว ก็ปั้นตุยไปกับเหม็นวู้แล้วกูเบื่อดิมาตายไปทางใดดีวะ บ่ได้มีหนหมูฮะบินเข้ามาในในหนในเฮือน
แซ่บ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 แซ่
อีช่าง เดี๋ยวว่าดูอีช่าง
ปุ้ยลงนะก่อนนะนี่แล้ว
ฮะ
บลงก่อนนะในสองบ่
อีช่าง
ถงกินเบิดนี่แม่
พอไปอ่าจบแล้ว
สมัยตะกี้นะเนาะนาง
นั่งขี่แล้วก็บินมาบุญวันบุญ
โอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยสิซีมได้บ่นี่นะผู้หนึ่งเสียงอื้อผู้หนึ่งนั่งขี่อยู่
ได้ต่อยเอาแล้วก็ไปจี้กินได้
เออกินแต่กี้น่ะกินอะไร
อืม
แม่
ที่ปบลงมาแล้วก็ อันย่างกะกะไปเก็บไว้
โอ้ย เราสิหลุดมือแม่
เดี๋ยวนี้ก็กินคือกันพี่เคย
บ่เฮาบ่กิน
แม่ไปจี
โต
นะเดี๋ยวนี้เหม็นนะ
ไม่กินแล้วแม่แม่ไหน
อืม
แม่คือตะกี้
ยี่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 
พอบ่เนาะ
แซ่บอยู่
ตุ่ม
พอพอ
อย่ามันเค็ม
พอแล้วมันสิเค็ม มันชิมดูมาแล้ว
ฮะ
ยังจักสอบ
สอบยัง
อันนั่นนั่นลุงสุ่ม อัน
สีขาวนั่นนะจะสอบ
สีขาวนะยังจักสอบ
เบิ่งลองมึงตอนมึงได้ไหมก่อน
เบิดตรงนี้
อืมแต่ก็แซ่บเลย
ลองมึงก่อน
ถึงตอนมันได้มาแห้งคัก
น้ำมันนี่ได้เห็นได้ได้บ่ช่วยตี
ฮะ
โอ้ยมันบ่กินกินมันก็บ่แล้ว
อืม
เดี๋ยว
อืม
เราอยู่ซื่อๆให้ป้ายแม่ซิมนะอีกคำหนึ่ง
จะกินกับข้าวกับบ่นั่นดอกสดจะคำสองคำบ่แม่นสิว่าอัน กินกับข้าวแล้ว
แม่มันใหม่นะแม่
อืมอืม
อืม
แม่มันสุดใช้รถมันผีป่ะแม่
ห่วยก็เอามาแต่ว่า
อุ้ยสีแดงสีแดงดงดงไปแล้ว
อืมชีคมๆจักหน่อยเนาะ
มาเคย
แล้วก็ต้องซก
อืม
โอ้เฮ็ดได้ปะ
หลายใช่บ่
บ่ได้ มุมนี้บ่ได้พี่น้อง
แต่เขาหลับแล้ว
เออเงินได้ยัง
เปลี่ยนมุมพี่น้องจ๋า
สิดิบมา
อืมอืม
จิบข่าวเด้อบ่รับเด้อ
โอเค
พี่พี่ที่พี่ข้าวเย็น
อืม เลยใส่พออีหมูซะ
ไปเยื่องล่ะ
ยังอีหยังแหละ
บอกกินพร้อมดอก
จักไปเยื่องยังแล้ว บ่กินพอหมูจักเทื่อดอก ทรงแนวนั้น เหมือนมันย้ายคำเหมือนมันย้ายคำพงจะโลด <laughs> อันเดียวกันโลด
เบิ่ง สด
เรายังว่าผู้หญิง
เดินเดินไปน้องเดินเดิน เป็นแบบนี้บ่จะ
แต่ผมดูตอนหิมะนี่
เออ
พื้นที่ได้แค่สองคนพี่น้อง
คักแท้ๆได้
ของหมัก
โอ้โหหอตัวนี้ <laughs> อะไร เขาจะนั่งหนึ่งกันหนึ่ง มันเด้ออีหมดมาเด้อ
ถึงแล้วบ่ ให้มาบ้านนอนบ่
อืม เขาอยู่มานอนพุ่น
จะตักอองนี้เบิ้ลบางใหม่ในเทิงนะคะตักหัวโคตรเอาให้เรา
เขาสิไปแล้วนะเขาสิไปเสียขารับจ้าง หาไปหาเงินหาคำไปก่อน มันต้องหากับมึงใช่ ไปกันนะ
เดี๋ยวเข้มเข้มแบบบอกแบบ ออกหนึ่ง
มาพอละเออ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อาชาธุ มามามา เก่ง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 
เห็นป่าถ่ายกล้องมันกระทุ
ทูทูล้างกล่อง
มันอยากมัน
อืมแล้วก่อนเก่งกันเอาเอา
ยายหักมาเพชรแซนหน่อยหนึ่งยาย
อยากอะไรบ่กินวะ
โว้เป็นบ้าไอ้แม่
โย น้อยเดียว
เอามาโหลด
อืมน้อยเดียวมันก็ได้สิเพชร
อืม
อืมหัวเลย
อืมใส่เป็นหมากแล้ววะ
ผมอยากให้มันเผ็ดๆเนาะ
กินขึ้นเด้อศอกเลยกูเมื่อยเด้อตีหัวนี่มัน มันต้องหัวดอก
อืม ป่ะป่ะป่ะชวนไป
อืม
อืม มันก็
อืมย่อยทาง
อืมใช้มันไปแค่คักเลย ตรวจเลย
มันเอาแล้วก็ไม่เขาซอยใส่บ่เห็น
อืม
บ่ซื้อก็นั่งก็มาแบบบ่ซื้อ
ก็ถือคักได้ซอยฉันน่ะ คืออยู่เตียงแล้วเนาะคือของเนาะ เขาไปที่อื่นเอียกเนาะ
กินเวทมันผักเลยกินข้าว
โอ้ยเห็นไหนไปป้าขึ้น
ต้มตีนนะหัว
ตัวแบบ
เกี่ยวคมๆจ้ะ
ตัวไปเขาใส่มามาก็ไม่เอาเมี่ยม
เพิ่นกัดกินเลยฮะเนาะ
อืม
แล้วพอจะใส่น้ำจังแซ่บ
ซอยเป็นบ่อนแม่แหละ ก็จังจับใช้มันหายาก
อืม น้ำก็เยอะเอื้อ
มันแพ้กันน้อยกับเท่าอย่างบุคม
อืม
มันใหม่
คมเหรอ
เออที่มันเห็นคมกว่านี้ฮะ
อืม
แต่เท่าไปคมนะ
อืม
ยำลำเลยนะ
มันหักบ่นะ
บ้าพี่น้องซื้อเขาจนหนึ่งทุ่มถึงแล้ว
มันหักอัน นี่เงินลุงแอนนะครับมันแก่ขึ้นเยอะมันไม่ วันนี้ก็แก่ได้หน่อยหนึ่งนะแกเป็นซอยเอาได้หน่อยเดียวนึง
แก่
แล้วเอาขางมันออกอีกมองหนึ่ง
ปาดคางเมาแล้วก็ซอยเอาแล้วก็
ตัวในตู้น่ะเบิดแล้วแม่ บ่เห็นบ่
ของเฮามันต่อยบ่ ตัวแก่แล้ว
มันก็แก่แล้วป่านนี้ มื้ออื่นบ่ลองตัวเอา
มันเด้อช่วงมาเด้อกินข้าวเด้อ อ่ะมาขอ
อืม อาบน้ำแต่พี่อยากลงไปเห็นยังก่อนเบิ้งมาคำสุดท้ายมา
มันก็เขาเนี่ยบอกจ่อย
บ่เฮานี่ตัวเขาเย็นเอาไปไว้
อ่ะตอนนี้ขึ้นบ่ไหม เดี๋ยวนะ
จกเขาเย็นแต่มันยังติดอย่างบ่บ้าก็ช่วยเขาไทย
อันนี้ครับมากันมาคือคืนนี่กับบัดมาใส่ลาดเท้าบัด
อืม
กับบ่คืนเนาะ
คนบ่เพิ่น
อืม โอ้ยแนวมัน
จะมันแตกกันอะไร
แล้วขี้หมูไปใส่นั่นเม็ดมั้ง
อืม
เข้าถึงมือแล้วพลางเลย
เอาแล้วไม่กันจะสิกิน
ขี้หมูใส่หยังกับแมงขี้หมูนะฮะ
อืม มาเด้อจูมาเด้อ
จับไว้บัดนี้นะ
มีมดดำมดแดงมาเด้อ
แมงขี้หมูนะ แมงขี้หมูน่ะจะจับไว้มันมาในเฮือนนะ จับไว้จับไว้บ่เลี้ยงไว้บ่ต้องให้มันตาย มาแล้วมาให้พอ
โอ้ย
เคยตกกินนี่ดีได้
อืม
มันขึ้นนะพอไอ้หมูยังกีกินตัวหนึ่งมันข้ามแล้วมันขี้หมูมาบินบ่
มันดีไอหอม
จักมาแต่แท้ค่ำแล้วมันบินมา เว้ยป้าว่าเขาเลี้ยงหมูผู้แล้วเฮียงก็อยู่อันน่ะผู้ไปใกล้ๆนึง
อยู่ใกล้มันก็มีมา
ผัดมาผัดมาเพียงในเฮือนฮะวะ
จุ่มจุ่มห้องมันจะมีหละปล่อยสู่มีหละ
แม่มามีมันกับเลี้ยงหมูกับมันอยู่ในหมูลาดอันนั้นน่ะอันนี้ก็เรียกหมูพันธุ์
อืม
มันคนละหมูกัน
กะมูละแล้วเขาเลี้ยง
อืมถ้าหมูลาดแล้วมันมี
ทำหน้าอยู่เดียว
ตะกี้เนาะ ตะกี้เลี้ยงหมูละ
อืม
นี่ค่ะ เอา
แน่ยอมบ่
เออ
แน่ ปานนันตักให้จนสวดถวยจะโก้อยู่เนาะ
อืม
โอ้ยแม่แบ่งเอาไว้อย่างตรงนั้น
มันได้เห็นแบง
ผมแม่เป็นมาจาก
ไม่รอบผัดบกกินกับข้าวกินดีดอก
บ่ได้ขอกินข้าวเลยปั้นเลย
เด้ออีเตี้ย
เขาเถอะ
กินข้าว
กินไปกินเงินกินหยังกินเงินมึงมันจะมีหยัง ผมจะพอกินยังไงอยู่นี่
กินข้าวไหมผม
สินอนได้บัดนี้กินนมก็อิ่มแล้ว ไปไปคือนอนไป
มาสดได้ไหมบุตร
ไปก่อนนะพี่น้องนะเอาลูกไปนอนก่อนนะ บายบายจ้า
แล้ว